ดีครับวันนี้เรามาอยู่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีเหมือนเดิมนะครับ พามาดูยำแซ่บๆกันนะครับวันนี้ วันนี้ฝนก็ตกนะครับ เจ๊เปิ้ลเจ๊เปิ้ลเพิ่งจัดร้านเสร็จนะครับลูกค้าก็เริ่มเข้า เดี๋ยวเรามาดูกันทานยำเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ พี่ก็สั่งยำสาม เจ๊ต้องใช้ตอนนี้ไหมไอ้นั่น
ยำได้ดีครับดูเมนูกันได้นะครับ
แม่
ไลฟ์สดโชว์เหรอ
เอ่อ YouTube ครับ
อ๋อ
ช่องทางร้านครับ
อ๋อมีช่องด้วย
ครับผมแล้วก็มี YouTube ช่องอื่นมาทำด้วยครับ
จ้าเดี๋ยวจะได้เข้าไปดู แต่แต่พี่เคยดูข่าวอยู่นะร้านเนี้ย
อ๋อ
ขายดังก็เลยมากินดูว่า
อ๋อ
อะยำรสแซ่บ
ครับ อ๋ออร่อยครับ
จะดูว่าตามตามที่นี่ไว้ป่ะราคาถูกป่ะ
<laughs> เล็บมือนางหนึ่งเผ็ดไหมครับ เล็บมือนางไม่เผ็ดรสจัดไม่เผ็ด
อยู่ข้างร้านเฮียปะ
ไม่ผิดหวังก็แล้วกันเนาะ
ครับผมไม่ผิดหวังครับอร่อยครับ
อ่าก็เจอกันอีก
อันนี้ลูกค้ามาตามกระแสโซเชียลนะครับ
หมึกอ่ะ
พี่ไม่เคยดูหรอกแฟนพี่ก็เปิดเข้าไปดูเขาบอกว่าเธอลองไปดูซิร้านนี้เขาว่าอร่อย พี่ก็เลยลองมาดู มาบ่อยนะแต่ไม่เคยแวะ
ป้าเห็น
อ๋อ
ไปแวะร้านอื่น
ครับลองดูครับ
เจ๊ซื้อไปแล้วเจ๊ซื้อไปแล้ว
กะเพรายี่สิบบาทก็อร่อยนะครับหมูกับไก่ยี่สิบบาทอร่อยลูกค้า เมื่อกี้ลูกค้ามาบอกอยู่กรุงเทพยังไม่กินเลยครับกลับมากินที่นี่
มีหมึกด้วย
ถ้าเป็นหมึกเป็นทะเลพวกทะเลสี่สิบบาทหมูกับไก่ยี่สิบครับ
ลองเดินไปดู
ใช่ครับกะเพรากับหมูกระเทียมครับ
เพราะว่า
เรามาดูพี่เปิ้ลเจ๊เปิ้ลยำกันนะครับ นี่ยำอะไรครับ
อันนี้ยำวุ้นเส้นแยกน้ำยำค่ะ
คุณเส้นแยกน้ำยำหกสิบบาทนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ แล้วทางร้านจะมีกะเพรายี่สิบบาทนะครับหมูกับไก่ยี่สิบทะเลสี่สิบครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ อร่อยจริงต้องมาลองครับ
ยำสามไข่แยกน้ำยำไปไหมคะ หรือยำเลยนะคะ
วันนี้บรรยากาศฝนตกนะครับ
เล็กร้าน
นี่นะครับเป็นยำวุ้นเส้น แยกน้ำกลับบ้านนะครับ น่าทานมากครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับ
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทนะครับ
นี่ใครมา
กล่องไม่ กล่องไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ กล่องเก็บไปเวฟกันได้นะครับ
จาก
ของพี่มีหกสิบกับเจ็ด
ค่ะ พี่เตรียมไปแล้วพี่ดูป้ายราคา
ขอบคุณนะครับลองไปชิมดูครับแซ่บไม่แซ่บ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ของพี่
เล็กนะ
ค่ะสักครู่นะคะ
เผ็ดน้อยรสจัด
วันจ๋าจะขอมะม่วงค่ะยำสามไข่
ต่อไปเป็นเมนูยำสามไข่นะครับเมนูนี้ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ยำสามไข่จะได้แมงดาหนึ่งตัวเลยนะครับไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ะนะครับร้านนี้ ให้กันไปเลยนะครับหนึ่งตัว เรามาดูกันไข่แน่นไหมครับ
อันนี้ไม่แน่นะคะ
ไม่แน่นทิ้งครับ ไม่แน่นเราไม่ให้ไปนะครับ
เออเพื่อนอยู่ไหน
โอ้โหแน่นจริงครับ อย่างนี้ปล่อยผ่านครับ
อยู่วันนี้ไปเดินที่ไหนหมู่แปดอ่ะ มาแล้ว
ได้ยังคะ ค่ะ
อ๋อ แล้วเสร็จประมาณ
ฝนตกเราก็ไม่หยุดนะครับทางร้าน
แล้วไปแวะเข้าที่ว่าฟิตบอลหน่อยนะ
หยุดก็หยุดทุกวันพุธนะครับ
ขอของแดงหน่อยค่ะของแดง
เดี๋ยวฝากพี่เพชรไปให้ใช่ป่ะ เออพี่จะได้ไม่ต้องเข้าไปเอาที่เพื่อน เออขอบใจมากเพื่อน
สี่ไข่ก็มีนะครับร้อยห้าสิบ เป็นไข่ปลาดุกทะเล เพิ่มอีกไข่ไหมครับ <laughs> อร่อยเหมือนกันนะไข่ปลาดุกอ่ะ หรอ ไม่เคยกิน <laughs> นี่นะครับยำสามไข่ทางร้านนะครับแล้วก็ราดน้ำยำไปนะครับ เดี๋ยวเขาเก็บภาพหน่อย ยกมาขอเก็บภาพหน่อยขึ้นหน้าปกหน่อย ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาดูวัตถุดิบทางร้านนะครับ เดี๋ยวดูวัตถุดิบนะครับ ยำแหนมก็มีครับ ขอบคุณนะครับ
ขาไก่เผ็ดไหมคะ
ครับ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
เผ็ดน้อยรสจัด
จ้า
นี่พี่เปิ้ลยังจัดร้านไม่เสร็จนะครับ เอาให้ดู
เฮียขายได้หลายร้อยแล้วนะ เอาตังค์ไปไหน หมดแล้ว เก็บหมด
ปูดำนะครับปูม้า ไข่แมงดาวนี้ก็เยอะนะครับต้มมาใหม่ เดี๋ยวเราให้ดูเมนูนะครับ
แกบอกว่าขายยังไงขายเสร็จก็ต้องให้แก
นี่เมนูทางร้านนะครับ
หนูก็เลยบอกว่าจะไปให้ใครแล้วเนี่ย
นี่ยำเลยครับ
ยำเล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางครับเมนูนี้ก็หกสิบบาทนะครับ
หกสิบบาทอ่ะ
ขาใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ นี่เจ๊งขึ้นของไม่ทันเสร็จนะครับ ลูกค้าเข้ากันเลยทำให้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่นี่ดูกุ้งดูกุ้งดูกุ้ง นี่หอยแครงครับ นี่ไข่ปลาลิเซียว นี่หอยนางรมนะครับตัวใหญ่ๆเลย
เท่าไหร่ครับ
หกสิบค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ ออกให้ใครถือให้ไปค่ะ
ขี้ไม่แถมครับร้านนี้ แม่ค้าไว้ดองเหล้าขี้ขี้ขี้แมงดาไว้ลองเหล้า เรามาดูนะครับยำไข่แมงดากี่ชุดครับ
สองชุดชุดหนึ่งสองตัว
เอาสองตัวชุดเดียวพอ
จ้ะชุดเดียว
สองตัวหนึ่งชุด เรามาดูนะครับแน่นไม่แน่น ล้วงลึกครับ
ตัวใหญ่ๆไม่มีขาย
จ้า
มันไม่อร่อยเคยมาขายแล้วลูกค้าบอกไม่อร่อย นี่ครับแน่นนะครับ แมงดาจานจะไม่อร่อยเม็ดจะแข็งๆครับพี่ ตัวเนี้ยเขาลูกค้าเขาชอบครับ มาดูตัวที่สองกันนะครับโอ้โห ดูตัวที่สามนะครับ โอ้โหแน่นทุกตัวครับไข่ทะลักเลย เจเปิ้ลไข่ทะลักนะครับ ลูก ลูกค้ามาสั่งสองตัวเลยนะครับชุดเดียว ปิดหมดละ มะม่วงก็มาซอยกันหน้าร้านนะครับเตรียมงานไม่ทำครับวันนี้ กะเพราเชิญเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา เชิญเลยครับเมนูในร้านมีนะครับกะเพราเมนูร้านมีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับช่องทางร้านนะครับ
เอายำรวมทะเลครับ
ค่ะ
เผ็ดไหมครับ
เอากลางๆ
ยำรวมทะเลเผ็ดกลาง กลับบ้านนะครับ
กลับบ้าน
นี่ครับยำไข่แมงดา แน่นๆเลยนะครับถ้าไม่แน่นเราไม่ให้ไปครับ
วันทำน้ำตาลให้เจด้วยนะ เที่ยว ซื้อยังไม่ได้ซื้อเลย
เมนูนี้ร้อยหกสิบบาทครับแมงดาสองตัว ใช่ไหมครับเจเปิ้ล
ใช่ค่ะ
ตอนตั้ง
ช้อนเดียวนะคะ ค่ะ
ใช่
ร้อยหกสิบ จ้าขอบคุณนะคะ
ต่อไปเป็นยำรวมนะครับ เมนูนี้ร้านขายหกสิบบาทนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ หนูยำรวมทะเลนะครับเมนูนี้หกสิบบาทนะครับ น่ากินมากครับ คุ้มครับมาร้านเรานี่คุ้มเลยครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel ครับ น้องใหม่ครับ จะนำยำมาเสนอให้ ดูกันตลอดตลอดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มาป้ายนี้เลยนะครับ ป้ายร้านนะครับ
เอายำไข่แมงดา เผ็ดน้อยค่ะ
ยำไข่แมงดาเผ็ดน้อยไม่ผัก ขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับหนุ่มเมืองชล Channel ครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ